แฟนๆมาให้กำลังใจเต็มเลย
ใช่ครับ
มากขึ้นทุกวันทุกวันเป็นไงความรู้สึกของ PERSES ใน
ก็รู้สึก ตื้นตันครับผมแบบรู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มา ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่ามาดูที่นี่ก็ตามนะครับผมรู้สึกแบบว่าแบบขอบคุณมากๆแล้วก็ พวกเราทำเต็มที่มากๆแล้วก็อยากจะส่งความรักให้กับทุกคนมากๆจริงๆครับผม
อ่าครับ
ขอบคุณมากๆ
เดี๋ยวเหมือนจากจุดเริ่มต้นของ PERSES จนถึงวันนี้มันไต่ระดับสูงขึ้นมาเรื่อยๆมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆความรู้สึกเราหลังจากที่แบบเริ่มประสบความสำเร็จแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นก้าวแรกเองครับ เพราะว่าพวกเราเองก็ยังเดบิวต์ไม่ถึง1 ปีเลย ตอนนี้เราก็พยายามที่จะฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก แล้วก็ทำโชว์ให้ทุกคนออกมา
ประทับใจ
ดูประทับใจใช่ครับ ก็ซุ่มซ้อมทุกวัน
ล่าสุดที่ปล่อยอัลบั้มออกมาก็หมดเกลี้ยงไม่มีให้ได้ซื้อกันเลย
ครับผม
ก็ดีใจมากๆครับที่
ดีใจไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็มีคนแท็ก
ดีใจครับ
มีแฟนคลับ tag story มา
ใช่
เขารู้สึกว่าชอบเหมือนกันแล้วก็เราก็มีทำ reaction
ใช
แบบเปิด
่
unbox
Unbox
ใช่ครับ
อัลบั้มใช่
แล้วก็แบบว้าวมากๆครับ
ใช่จริงๆพวกเราค่อนข้างจะแบบว่าแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากครับตั้งแต่แบบว่าคือพอเราแบบ
ก็ขอบคุณมากๆครับที่ support พวกเรา
ปล่อยออกไปไงครับก็คือใช่ปล่อย pre-order ปุ๊บก็คือเหมือนมันแบบว่าเห็นทุกคนว่าแบบเออ
รันตลอดใช่
ใช่ ใช่
tag story มาว่าสั่งไปแล้วนะสั่งไปแล้วนะอะไรเงี้ยแบบเยอะ
ใช่
ความไวเป็นของปีศาจ
มาก
ได้ข่าวไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมที่หมด
ใช่
ใช่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ก็ใช่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
จะเห็นมีคนยังไม่ได้ไง
ใช่ตอนนี้
จะมีเพิ่มไหม บอกพี่ๆสิ
ก็ ตอนนี้ก็เหมือน
จริงๆก็ยังคุยกับทางค่ายอยู่ครับผมว่ามันใช่ต้องรออัปเดตจากทางค่าย
ใช่ครับคุยกันอยู่ อืมใช่ครับ
เพราะคนที่ยังไม่ได้ก็มีอะเนาะ
ใช่
ใช่จริงๆเราก็อยากให้คนทั้งโลกได้เหมือนกันเลยครับใช่
ใช่อยากให้ทุกคนได้มากๆเลย
ครับผม
เออแต่ดีใจที่แฟนแบบ support กันเยอะขนาดนี้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
บอกอะไรแฟนบ้าง
ครับ
ถึง PERSES ทุกคนนะฮะพวกเรา PERSES รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่คนให้ความสนใจพวกเรามากขนาดนี้ แล้วก็ให้ความรักพวกเรามากมายขนาดนี้นะครับผม พวกเราขอกราบขอบคุณ งามๆหนึ่งทีครับผมสำหรับการซื้ออัลบั้มในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เอ้ยยังไม่ได้ประกาศนี่นะ <laughs> เราจะมีจัดมินิคอนเสิร์ตแล้วก็fansign ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีนะครับผมแล้วก็
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ซิงเกิลของ PERSES ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ซิงเกิลแล้วอ่ะ
ตอนนี้มี 5 ซิงเกิลครับ
ซิงเกิลแล้วเรามี plan ปล่อยซิงเกิลต่อไปตอนไหนอ่ะ
plan ซิงเกิลต่อไปเลยเหรอครับ
ท่านยังไม่ได้จัดมินิคอนเสิร์ตเลยครับ
เราเพิ่งปล่อยเองนะครับ
<laughs> ก็มีแน่นอนครับแต่ว่าในอนาคตครับผม
ใช่ครับใช่ อันใกล้ครับ
อันใกล้
อัลบั้มถัดไปอะไรอย่างนี้เหรอครับ
อ๋อ
อ๋อจริงๆรออัปเดตจากทางค่ายแล้วกันนะครับผม
อันนี้ ครับเราอุบไว้ก่อนครับ
พูดมากไม่ได้ครับข้างข้างข้างมองแรงแล้วครับ
<laughs>
เหรอ
โอ
โอ้
้
ช่วงนี้ก็แบบอยู่ในช่วงการซ้อมอยู่ครับที่แบบพวกเราเตรียมโชว์แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่พวกเราแบบออกแบบกับทางค่ายเลยครับแบบคิด่โชว์แบบภาพรวมด้วยกัน
ใช่ครับ คือ ใช จะบอกว่าโชว์ที่จะเอามาโชว์ก็คือเป็นโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลยสักโชว์ นะครับในประเทศไทย ครับผม
ยก
จะแหวกมาแหวกเลย
มาแหวกเลย
ก็ต้องรอติดตามครับ
อาจจะโจ๊ะก็ได้
Proud to present แต่ว่าอย่าคาดหวังมากเราไปดูด้วยความ enjoy ดีกว่าเราไปดูด้วยความ enjoy กันดีกว่าครับผม
รับรองว่า enjoy มาก
คนดู enjoy เราก็ enjoy ครับ
เรา enjoy อยู่แล้วครับ
คอนเสิร์ตตัวเองก็จะมีแล้วเดี๋ยว festival ต่างๆ festival ก็จะขึ้นด้วย
โห
ใช่ครับผม
ช่วงท้ายปีเกือบทุก festival ก็จะมีพวกเรา PERSES ขึ้นไป perform เกือบทุกเวทีเลย
ใช่ผม
ใช
ครับ
่
จะซ้ำไหมนะหรือว่าจะแบบต้องโชว์แหวกทุก festival
พวกเราพยายามทำให้ไม่ซ้ำมากที่สุดครับผม
ครับ อาจจะเป็นการยิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้าง
เออ
โกรธบ้างอ่า
อาจจะเอ๊ะอ้าวชงมาแล้วนี่
อาจจะ ad-lib ใหม่บ้าง
เปลี่ยนเมโลดี้เฉยๆอะไรอย่างงี้
ครับ
<laughs> โอเคครับผมใช่ครับพยายามครับผมเราเตรียมตัวอย่างดีครับ
ครับพยายามอยู่ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.